สบายดีสบายดีครับสบายด,ดีทุกท่านนพ่นองมนิก็มาพ,อ,พอกับเบลลี่พ่นองมนิกนาเบลล่ก็มีโอกาสยังไดมาลินทั้งบานน้องอ้อนน้องมาเกี่ยวขขาซอยเกี่ยวข้าแล้วหรือเ่าย,ย,ย,ยังยังไรายอยู่กําลังเดาเดาไปสาให้อันนี้อันนี้เป็นปาาน้องไส้ปะมนเป็นมาไส้เดีวมีเป็นน้องไส้น้องอ้อนพ่นน้องออนไทหน้าอะไรแต่เ่ทได้เงินไรปะ ได้ประมาณสองหมืห่นสองหมื่นหัวมันมามันเกี่ยวเขานเนาะเกี่ยวเขาจักมื่นเลยได้หามือนหาหมื่นแต่เขาพันลมลายนะลมลาย่น้องเดินทางมันยังขี่รถยังรถปีโก้กคอยาวกระคอยาวเลยีน้องเนาะไปแต่เพื่อนชมแตเบิ่งเนาะการเดินทางไปหน้าหนองก้อนนะบริเวณเกษตรเกี่ยวเขาซอยนะเพราะว่า อยู่บ้านกับบอลเล่กับเบิดเวียงกันเนาะกับทายทั้งนั้นกับมาทายทั้งจกะประสักแน่ทั้งทาแตงแน่นะพี่น้องทา้งเซกองแน่นะไปตามชมกันเลยบอลเล่กับยุดคลิปไว้โดนโดนพี่น้องบ่ได้ลงคลิปนอนเนื่องจากว่าอันนั้นยูทูปมันปิดปิดสองบอลเล่เนาะบอลเล่เฮ็ดปิดกดพี่น้องนะเฮ็ดปิดกดกันเลยมันปิดสองไว้เนาะปิดแตงนี่ยูทูปฮะก็มาเปิดเนาะอย่าลืมกดติดตามบอลเล่คือเก่าเด้อ สบายดีเอฟซีโมนี่น้องออนทิพา์ทุกคนไปเกี่ยวข่าวอยู่หน้าเนาะลืมกันนะเว่อร์น้องออนกับเบล่งคลิปตะลนเนื่อกจาว่าโทรศัพท์กับพอดีเขาน้องก็ล่มเบิร์ดโอนี่นี่ยคลิปน้องกับบริสุทธิ์เฮ็ดเพราะว่ามันอะไระโทรศัพท์กับแบตมันอยู่น้องก็เลยสิพักก่อนแต่ไม่ีเงินจัดจเอาไปแปลงส่วนมีเงินแต่ก็ค่าเกี่ยวข่าวเขาก็ล่มก็ทงเอฟซีกับเว่อร์คือทีมาซอยน้องนะเว่อ เห็นคอมเมนต์ว่าอยากมาซอยน้องออนเก <Bye. S 2> pues <vit> ี่ยวกับเขาก็คือื่อเห็นม่าออนกระทาเลี้ยงใคอีกนี่เนาะมื้อนี้เราเลยก็ได้มาซอยเกี่ยวกับเขาเน่พอน้องก็เคย่อ้ลไปซอยเพิ่นเสียหนาเพรได้มาป้านั่นป้านะบอไปไปใส่นี่ไปมาไปยังใครโอกาสยู่เรอเพะคนหน้าอะไรเออพวกนี้ยัง มึงยาวกูฟูเฝ้าเลี้ยวเลี้ยวแล้วว่าน่าจะนะพี่น้อท่านผู้ชมอันนี้กับบอลเลมาติดตามที่สวิทของน้องอ่อนเราอยู่ทางบ้านเนาะมาเบ่งซอยน้องเกี่ยวเขาแน่นาะพี่น้องนี่ก็เป็นบ้านเนาะอันนี้เล่าเขาเล่าเขาก็จะใส่เขาแล้วบ่ ปีนี่ก้าว่าทีได้จักสอบได้ปีนี่บอกก้าวา่าได้อยู่ประมาณหาหกซิบเนี่ยไม่ได้ คนซอยบ่ส huh? นะบ่เอาคนซอยบ่ บอรลยังงอางบอยัง,าายางคายบอนี่นะพี่น้องมาสุดนี่การ้สึกเลยว่าเขากระสุกเรื้องนะ่นนี่เต็มไหน้าที่จะได้คือเขาล่มเป็นทรายายูเขาหมู่นล่นหมู่หมู่บุญสุพือ มีลมพายุอ er <silence> <video> ีกใหนั่นจะเกี่ยวเพราะว่า <sk> ม <r ank ed> ันลมลายลายมื้อนี้มีพายแนมมาซอยเอ้ยเมื่อยบ่เอ้ยม้วนบ่ฮ้อนบ่ส่วนผู้เบามาเกี่ยวเขาตีผู้เบาไทยมาเรื่ยมาเรือเนาะมาเรื่อย ทาย,ยูนี่โอ oh. ่เคยเล่าเพรามาอีิเด็กเกี่ยวอันนั้นบดอันนั้นบดครุทงเลยบอแมนครให้เลยเนาะแม่น,นอืิครุไฮยอยู่แล้วหน้าพินาหน้าเนะนี่เฮากะมาซอยทางเอื้อยเฟินเลยกะทางอ่อนเนาะปุ่นทางใต้กะมาแต่ไทยกำลังสิงมาเกี่ยวเขา <c oughs> เกี่ยวเลยพี่น้องจากมือได้สแิแล้วแล้วยังสิงได้กลับทาง เมืองทาแดงเนาะไปถ่ายคลิปน้องดาต่อน้าพี่น้องกันย่าลืมองแบบกตามเ,ตเ,เนี่ยเด้อไปล่งเกี่ยวมันเนี่ยจากสิเป็นจากใดจากสิเกี่ยวได้หรือบอก่กะมาเบิ่งกันเนะาะเพราะเราเลยก็บุเคยเฮ็ดหน้าฮ็ดให้เนาะเฮ็ดไปส่วนสวนทรียอยู่ทางบ้านเนาะมาพี่น้องลงเกี่ยวเขาออมอเมื่อยบ่น้นองก้อน เมื่อยเนาะภาษาบ้านน้องเขาอดเมื่อยจรงเลยเเมื่อยบ่มีภาษาเนาะโอ้อเราลุมุมีภาษาเนาะเราลุมบมีภาษาเนาะเราลุมบุมี้าาเอ มันเสือพีเร่จาจิงวายิพากษ์แต่ได้ยั็เคยบอกแบบว่าเกี่ยวมันผิดพลาดมันปาดมือตัวเองเคยมีบหเคยเลย,<ม>ยเลือดออกเลยยยนา้ <c oughs>

อยู่ทั้งบ้านนี่เขาจ้างเกี่ยวเขาวันละเท่าไรมันละแสนเนาะนวันละสองร้อยบุหอนทำนาสองร้อยร้อยแปดสิบนี่นะโอ้นอนน้ำอีก มจังเกียวกับจังเขาเล่นอีกจังตุ้ยแล้วอ่ะเขาเศ้าอีกเขาเล่นเขาเพศอีกสาครับตายครับจะเรียนเขาพนังงานเีวเขาตายแล้วนะ แพี่น้องวัอนี้เคากบสิมาลองเท้าเนาะหลังจากน้องของน้องอ่อนเพิ่นมาตะเฮ็ดเบียกทางประเทศไทยว่าเพิ่นมีประสบการณ์อะไรแน่ในในการไปไทยแรือปล่าเขาเขาเฮ็ดยังไงแน่แบบเขาให้เราไปเฮ็ดเบียกยังอยู่ไทยเราจะแลกมาเฮ็ดเบียกึงสายเคเบลิลดึงสายเคเบิลหลักสายเคเบลิลเขลาใ<อ>ห้เป็นวันหรือเป็นเดือนเป็นเดือนเดือนเราเท่าไหรเนี่ยเดือนละึ่งหมื่นสี่หมื่นสี่ u lại chắc chắn à u lại xong đern à ăn gì ăn thung đấy nhau đã đi pha công thằng bạn nhỉ bao mày bây giờ đọc là gì thế thằng thề thề thao này <laughs> thì, thì oh, cồng, bà? Khâu, khâu đây để bảo khỏi trái để tính đư thao gông ngân bao không? à khâu hay thao hay chắc đern thao bảo ngẩn ngẩn thanh o khu mượn này nhầm bao đại bao <Yeah. S 2> อยู่อยู่จังหวัดยังฮะตไปเฮ็ดเบียกสายเคเบิลตอนนั้นอยู่สาย C <Yeah. S 1> อยู่สาย C <Yeah. S 1> อ๋อคือโกงเนาะนี่แหละพี่น้องประสบการณ์ในเทเอแรกได้เนาะ <Yeah. S 1> แล้วก็มาบ้านขึ้นมาบัาน,นี้แ <Yeah. S 1> ม่เป็นครั้งที่สองโอ้ครั้งที่สองนี่เป็นครั้งที่แบบว่าเอื้อยจะเอาไทายหน้าฮันบอเป็นครั้งที่สองเนาะครั้งที่สองเป็นยังไิบเบียกยัง นั่นก๋วยเตี๋ยวอยู่ทานนี่มีปทุมานีอ๋อได้เดือนละเท่าเดือน0 0 0 9,000กินยากข้าบ่กินน้ําข้าอยู่นําเดีอยู่หันเขาบ่ได้โกงบ่ดยาก่อนด่อเาก็ให้อเอ่อ แต่ว่าก็ยังได้เงิ่อนไหวกะเดิ่ยทอยเดิ่ตลอดเด็กก่อนก็ได้เนาะแมนนะเด็กจะได้จังเด็จะได้จังมากป่ะเนะี่ยอ๋อช่งนั้นบ๊อสบายมึงเคยเบิ่งเลยที่ไทยเออบ๊อบมีพี่น,อนออ้องเนาะรูโต้เกลียวทะเลยมาเนาะมาเกี่ยวเขาเนาะคิดอยากไปบอลือว่าอยากเห็ดเวียกแนวอื่นตามค,บบาความคิดใช่ล้มบากในตัวบัตรในตัวบัด พี่น้องท่านผู้ชมหลังจากสีเบล่าเละแก้วแล้วเนาะขขาวนี่ยหน้าทาังล่างพี่น้องนี่ก็ขาจะได้ขึ้นพักก่อนเนาะคนน้องอ่อนก็นขึ้นพักแล้วพี่น้องพีกินเห็ดอยากเพลินแล้วเนาะท่านะนะาผู้ชมมือแร่งมีแต่ว่าคนเนาะคนใส่รถตกๆล้วก็กกไปกองไว้ในกองเขาเนะาะท่านผู้ชมการจะให้ทุกคนไปเบิ่งตอนหนักเนานะตอนกินขขา,าวนี่คือบอดีทายดอกพี่น้องเพราะว่ามันเมื่อยเนะาะท่านผู้ชมมันห้อหนอีลิบเนาะมีแต่ว่าไปเบิ่งตอนที่คนเขาเนาะมือแร่งเนาะลงเห็ดหยากตอนแรงหนึ่งโมงเนาะท่านผู้ชม ตรงหน้าเชียงหน้าพี่น้องพวกหอนพี่น้องเอ้ยมัเคยมาเนะาะมัเคยมาเกี่ยวขา่าวจริงักือบเท่าพี่น้องถ้าก็มาเกี่ยวเป็นเครือกแรกเลยเนาะแลามาเกี่ยวซอยน้องอ่อนจ้ามวนยูพี่น้องแต่ว่างหอนเนาะไปขาก่อนนอะท่านผู้ชมเนาะไหวพอากันตอนแรงเด้อคนข่าวพี่น้องเป็นยังไงเนาะ นอนบ,อนบ่นองกำลังเหยียบเขาเนะเพระาะว่าใส่เต็มทั้งกเหยียบลงให้ได้ไล้ยๆ่นะพี่น้องอยานพุ่นตกเหมนว่าก็เลยคนเขาก้อนเนาะวันนี้เกลี่ยตปย่ำเสายาำแรงกับคนเอาเอาไปกล้องจะไสเนี่ยโอ้ น้องกันครับรถเป็นปะเป็นฮะเป็นเ,เป็นปะอ่านี่พี่น้องไหนเต็มทางแล้วเนาะกำลังชีเอาไปกลองพูนละอยู่ในกลองพูนและพี่น้องก็ไปเบิ้งเนาะน้อกันกามนกามนกองข้าวน้องใหไ่จำได้าลายลนะเบ่เนาะนี่เป็นบอลผักเนาะผักห่มเม็นปะ <Okay. S 1> บอลส่วนผี่น้องหอม งามหอน n h o กับสิษย์เขา,า,า,าส่วนโซ่เข,เ,ขเขานะนีนะพี่น้อ,นองหลังจากที่เขามาเกี่ยวเขานกากกับทได้จบคิดไวหวนะนี่ก็เป็นกล้องเขานาะ ประมาณมจ,จักมื่นสิได้สิได้ปั่นเขาเมือห่อวะเมือมม่อยบ่เมือนะ่อยเมื่อยเนาะพี่น้องก็สิได้กลับเนาะก็ะอย่าลืมฝากติดตามบอร์เหล็กเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้บอร์เล็กเมาซอยเนาะมาซอยจักสี่ห้ามื่นก็สิได้กลับทางท,าท่าแดงกับน้องสายเพิ่นเอาไปะะเฮ็ดคลิปก็อย่าลืมฝากติดตามเนาะพวกเฮาเป็นทีมงนนา,นานางสุนัขบทเนาะท่านผู้ชมไปไปประกันตัวกันหน้าบบ๊าายไปไปที่นะยบายท่านผู้ชมไปประกันตัวกันหน้าเด้อ